สวัสดีครับ วันนี้มาดูการเปลี่ยน น้ำมันเบรก ABS
รอหน้ารอหน้ารอหน้า
ของ Honda Jazz ปี 2013 หรือว่า Jazz GE นะครับ นี่ดูได้เลยครับ ตามคลิปเลย
เอาเลยประเจเบอร์10
ง่ายๆครับไม่ยาก
ซื้อสายตัวนี้ครับเป็นวาล์วทางเดียว
นี่ที่ต้องมีนะฮะ
แบบนี้นะ
นี่ครับวาล์วทางเดียว ป้องกันน้ำมันไหลย้อนกลับมาทำคนเดียวได้สบายครับ ให้ดูครับดูน้ำมัน
ปกติมันมีตัวกรองอยู่ถอดตัวกรองออก
แล้วคันนี้อายุประมาณ12
ก็จะดูดน้ำมัน
ปี 10 ปี 12 ปีประมาณนี้ครับสีน้ำมัน ไม่เคยล้างไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ABS มาก่อน
นี่น้ำมัน
นะครับน้ำมันผมจะเลือกใช้เป็น.4นะครับนี่ปกติของศูนย์
จะเขียนว่าให้ใช้ .3 หรือ .4 เนี่ย
น่าจะเป็น .3 ครับนี่ดู
only
ที่ฝาเขาจะเขียนว่า.3 หรือ .4
.3 or .4 .3 หรือ .4 braking
ดูได้เลย มันจะเปลี่ยน.3 ก็ได้.4ก็ได้แล้วแต่เรา
แต่ผมเลือกใส่ .4
แต่ของผมวันนี้ผมเปลี่ยนเป็น.4ของ Brembo ไม่ยากครับ นี่แล้วมีไซริงด้วยครับไว้ดูดน้ำมันเก่าออกก่อน เนี่ยดูดน้ำมันเก่าออกให้หมดเลย
ดูดเลย
เพื่อที่จะเติมน้ำมันใหม่เข้าไป เพื่อจะไล่น้ำมันเก่า ให้ออก มาดู ทำตามได้นะครับ ผมจะดูดออกหมดเลย
ให้ดูครับนี่ดู
ข้างในสกปรกมาก ดูครับเนี่ยผมจะล้างผมจะดูด
10 ปี 10 กว่าปีครับดูสกปรกมาก
ล้างแล้วก็ดูดน้ำมันออกก็ออกน้ำมันใหม่ฉีดเข้าไป
สุดยอด
แล้วก็ดูดออกมา แล้วก็เอาน้ำมันใหม่ฉีดเข้าไปแล้วก็ดูดออกมาแบบเนี้ย
แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปก่อน
ทำจนกว่ามันจะ น้ำมันจะใสหรือว่าสกปรกมันจะหมด
เพื่อเอาน้ำมันใหม่ไล่ระบบ
คราวนี้ผมใส่น้ำมัน ใหม่เข้าไป ใส่ลิงแดกไป จัดขวดไปเลย ดูครับทำเองได้ครับเนี่ย
เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่อง
เดี๋ยวจะให้ดู ว่าเวลา น้ำมันใหม่เข้าไป น้ำมันที่อยู่ในปั๊มหรือว่าในระบบเบรก ABS ของ Honda Jazz ตัวเนี้ย มันจะออกมาเป็นสีอะไร เนี่ยเข้าไปแล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็วิธีการไล่ก็คือสตาร์ทเครื่องแล้วก็คลายน็อตที่ปั๊ม เป็นน็อตถ่ายน้ำมันที่ปั๊มเบรก ที่ต่อกับสาย แล้วก็ เข้าไปย้ำเบรก สักประมาณ10 ครั้ง หรือ15 ครั้งก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะย้ำเป็น10
แล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ด้วยครับ
ครั้งเราคลายน็อตตัวนี้ก่อน
ถ่ายน้ำมัน แล้วก็เราจะไปย้ำเบรก
คอยดู ผมจะเข้าไปย้ำเบรก เหยียบเบรกครับเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยแบบนี้ครับ10หรือว่า15ครั้งก็ได้ แต่ข้อสำคัญเลยนะครับ ห้ามน้ำมันเบรก ในกระปุก หมด เด็ดขาดไม่งั้นอากาศจะเข้าไปแทนน้ำมัน อันเนี้ยเรื่องใหญ่เลย ไล่กันนานเลย ดูสังเกตดูน้ำมันครับออกมา สีแบบ น้ำชาเลยครับ ดูครับ นี่ผมย้ำเบรกอยู่ประมาณ15ครั้งอันนี้ ดูนะครับน้ำมันสีน้ำมัน มันจะสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าน้ำมันที่เรา เติมใหม่ๆมันจะเข้ามาแทนของเก่า เนี่ยดูได้ครับ
ดูครับน้ำ
ตามคลิปได้เลย
เยอะ ดูจากสีครับ
นี่ดูครับ ดูครับนี่น้ำมันจะเป็นสีน้ำชา
เป็น สีขาวเลยไอ้เป็นสีแดง
อันนี้ผมเข้าไปปิด ผมหมุนปิดวาล์วอีกครั้งหนึ่ง
ข้อระวังเลยครับอย่าให้น้ำมันขาด
ปิดตัวถ่ายน้ำมันอ่ะ
ต้องเติมบ่อยๆ
ให้ดูครับ น้ำมันมันจะ ร่อยหล่อลงไปแล้วก็เติมเข้าไปอีกถ้ามัน ลดเกินไปก็เติมเข้าไปอีกเติมเยอะๆแล้วก็มาเปิดวาล์วอีกครั้งหนึ่ง
คลายน็อตอีกทีนึง ค้ำต่อ
แล้วก็เหยียบเบรกเหมือนเดิม10 ครั้ง15 ครั้งแล้วแต่ ห้ามน้ำมันเบรก หมดจากกระปุกเด็ดขาด ดูครับ อันนี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเหยียบเบรก ผมอธิบายหวังว่า คงจะไม่งงนะครับ อันนี้ดูสังเกตดูน้ำมันเริ่มใส เริ่มใสขึ้นมา
ครับน้ำมันเริ่มใส
เห็นไหมครับ มันเริ่มใสมาแล้ว
แต่ปั๊มใหม่อีกสักรอบนะ โอ้โหเยอะมาก นี่ครับน้ำมันใส ใสกิ๊บฮะ
น้ำมันใส
เห็นไหมเป็นสีเดียวสายเลย
ส่วนน้ำมันที่ออกมาที่เป็น
น้ำมันเต็มอยู่
สีชามันก็เยอะอยู่
แล้วก็ปิดวาล์วครับ ปิด
ดูครับน้ำมันใส
แล้วก็ถ่าย
สีเดียวกับสายเลย แสดงว่าโอเค ก็ปิด
ดูครับน้ำมัน
วาล์วปิดน็อตเข้าไป แล้วก็ถอดออกแล้วก็ ทำแบบนี้ ทั้ง4ล้อเลยอันนี้ล้อหลัง ไปเร็วๆเลยนะครับ
เดี๋ยวน็อตตัวนี้ออก ไม่ใช่น็อตออกคลายน็อต โอเค คลายเรียบร้อยแล้วครับ คลายเรียบร้อยเราไปดูวิธีการปั๊มกัน วิธีการเหยียบเบรกนะ ดูครับ นี่เลย หนึ่ง ประมาณ15 ครั้งครับ
นี่ผมเหยียบเบรกให้ดูนะครับนี่ประมาณ15 ครั้งของผม เหยียบแบบเนี้ย เหยียบไปเรื่อยๆเลย เหยียบไปเลยแล้วมาดูน้ำมัน ที่มันออกจากปั๊มด้านหลังนะ
ดูน้ำมันนะครับนี่
ปั๊มเบรกด้านหลัง
ที่ออกมา
นี่ดูครับ
โอ้โหเป็นสี
สีเหมือนข้างหน้าเลยครับ
เรียกอะไรสีชานมเลย
สีชา เราก็ทำแบบนี้ครับจนกว่ามันจะใส
สี ชา เลยครับบำลัง
เป็นสีใสสีเดียวกับน้ำมันที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่อะ
ยอด
แค่นี้ก็โอเคแล้วครับจะทำแบบนี้ต้อง4ล้อ
นี่น้ำมันเริ่มใสแล้ว ใส เดี๋ยวเราต้องดู ข้างหน้าห้ามหมด นี่ ห้ามหมด หมดก็เติม ผมจะไล่อีกสัก กดย้ำเบรกสัก10 ครั้ง ก็พอแล้วครับถือว่ามันใสแล้ว
ผมอยากให้สังเกตดูครับ เห็นไหมครับ น้ำมันใสๆวิ่ง
มันใส่ละ แค่นี้พอ แล้วก็ ขันน็อตกลับเข้าเหมือนเดิม แล้วก็ปิดจุก แล้วก็ไปทำ ล้อต่อไปล้อขวา นี่ครับไปดูสีน้ำมัน เหมาะกับขวดไหมครับ ดู คล้ายๆน้ำผึ้ง ไปล้อต่อไปครับ
Them man a style and pattern. Ram down, study me the ram down man. DJ Sugar Man not youth promotion. Wild bunch in a Jamaica, me say down a Kingston. DJ Stereo for the great Skengdon. Out a Walton with the King Yellow Man. Ranking through, man a richy, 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 original. We see them in a style, give them in a pattern. Who pass through dirty, dirty policeman, you tell your daddy predator, your man, me burn them one, one make up. Digital man. Digital.
เสร็จเรียบร้อยปิดเข้าที่
ลูกเขืออ่อน น้องได้ชิม ที่คนใต้ รักใครรักจริงเราจะไม่ทิ้ง ให้น้องต้องเสียใจ ใจมีรักเด็กใต้อยากให้น้องเที่ยวเมืองใต้อยากให้เป็นแฟนคนใต้อยากเห็นหน้าทุกวันอยากให้น้องชิมแกงใต้เป็นสะใภ้เมืองใต้ เธอมีแฟนแล้วไหม เราแม่สาวเมืองกรุงอยากให้ลองนุ่งผ้าถุงกินแกงนาเคยอยากบอกว่ารักจังเลยพี่ไม่ทำให้ผิดหวังพี่เป็นคนใต้บ้านไม่ค่อยมีตั รักใครไม่สมหวังนะเจ้าเฮอจนเจ็บหัวใจ มีลูกเนียงลูกต่อ ลูกเครืออรอให้น้องได้ชิม พี่เป็นคนใต้ รักใครรักจริงแล้วจะไม่ทิ้ง
นี่ครับน้ำมัน ที่ถ่ายออก
ต้องเสี
มีอยู่ในนี้ด้วย
ยใจ
ผมจะรินให้ดูนี่เป็นของปั๊มแรกเลยในปั๊ม
ใครไม่รัก เด็กใต้อยากให้น้องเที่ยวเมืองใต้อยากให้เป็นแฟนคนใต้อยากเห็นหน้าทุ่งหวานอยากให้น้องชิมแกงใต้เป็นสาวไทยเมืองใต้เธอมีแฟนแล้วไหม
สีครับ ให้ดูครับ
ลาแม่สาวเมืองสูงอยากให้ลองดูพา
อันนี้ล้างปั๊มเลย
น้ำเคยอยากบอกว่ารักจังเลยพี่ไม่ทำให้ผิดหวัง
ล้างกระปุกครับนี่ล้างกระปุก
เป็นคนได้
ที่ออกที่ถ่าย
บ้านไม่ค่อยมีตังรักใครไม่สมหวัง
ประมาณ
นะสาวเฮอ
อันนี้
เจ็บหัว
ประมาณเกือบ2 ลิตร ดูครับ11 ปี 12 ปีไม่ได้ถ่าย
เฮอจนเจ็บหัว
ครับน้ำมัน A น้ำมันเบรก
ใจ นะสาวเฮอรักพี่ได้ไหม
ชัดเจนครับ ใช้ตัวนี้ และอุปกรณ์ที่ต้องมีครับถ่ายคนเดียว การถ่ายคนเดียวอุปกรณ์ที่ต้องมีนี่ ตัวนี้ สายนี้ เห็นไหม เรียกวาล์วทางเดียวครับกัน ลมย้อนกัน น้ำมันย้อนกลับ นี่ครับทำคนเดียวได้ ง่ายๆทำคนเดียวแต่ร้อนชิบหายเลยครับ โอเคครับ ใครมี คำถามก็ถามมาได้ครับ ว่ามีคำแนะ ชี้แนะ ก็ได้ครับว่าจะทำไม่ถูกตรงนี้นู่นนี่นั่น โอเคครับนี่ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยก็ประกอบกับที่เดิมครับข้างหน้าแผ่นจิ้งหรีดครับประกอบกับที่เดิมก็ เสร็จ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ